คุณสนธยาคิดไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีไหมเพราะว่าเวลามีหน้าที่รับผิดชอบ พื้นที่ชลบุรี เราพูดถึงสส ใช่ไหมแม็กซิมัมเนี่ย10 คนใช่ไหมฮะ10 เขตเนี่ย
ใช่ครับ
คุณสนธยาคิดไปถึงหลังเลือกตั้งหรือยังตอนนี้
คือเรามองณวันนี้เรามอง เฉพาะในสนามเลือกตั้ง
อืม
ว่าเราตั้งเป้าหมายนะครับ10 คน 10 เขตที่เราทั้งเรื่องของพรรค นะฮะผลงานของพรรคผลงานของกลุ่มเราและตัวบุคคลที่ส่งลงสมัครนะที่เสนอตัวให้กับพี่น้องประชาชนได้เลือกในครั้งนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนให้ความไว้วางใจเรา
อืมอืม
นะครับถ้าประชาชนให้ความไว้วางใจเราทั้งหมดทั้ง10 เขตในการ เลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ย แล้วเพื่อไทย
อืม
แลนสไลด์ตามเป้าหมาย
อืม
นะครับในการจัดตั้งรัฐบาลนะผมเชื่อว่าในภูมิภาคนี้เนี่ย
อืม
เป็นภูมิภาคที่สำคัญในภาคตะวันออกนะครับมีเป็นภูมิภาค ที่พูดง่ายๆว่า ขนาดเศรษฐกิจเนี่ย สูงที่สุด
อืมอืม
รองจากกรุงเทพเพราะว่าตะวันออกทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้เฉพาะเมืองชล
ฮะ
2.4 ล้านล้านนะ 2.4 แสน
อ่า อ่า
แต่ทั้งภาคเนี่ย เกือบ3
ฮะ
เกือบ3 แสนล้านเนี่ยตรงนี้นะฮะแล้วมีการลงทุนทางภาคธุรกิจไปอีกเนี่ย
อ่า ครับ
ผมมองว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่ว่าการจัดวางตัวของพรรคจะต้องเป็นยังไง
เดี๋ยว
ผมยังไม่ได้คิดว่า
อ่า
ถ้าผมไปอยู่ผมต้องมีตำแหน่งซึ่งจริงๆไม่ใช่เราอยู่ตรงไหนเราก็ทำงานทางการเมืองได้
ฮะแต่ สิบคนเนี่ยโอเคลงสมัครรอบนี้ถ้าผมย้อนกลับไปในรอบปี62นิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับ
ปี62เนี่ยก็
ทั้งหมด8 คนฮ
แข่งกับเพื่อไทยนี่
ะแข่งกับเพื่อไทยไทยรักษาชาติ
คือ อ่า
ประชาธิปัตย์
อืม
แล้วก็ อนาคตใหม่
อนาคตใหม่อ่ะ
อันนี้หลักๆอันนี้ยังแต่ว่าถ้ารวมพรรคอื่นเยอะนะ
แต่รอบนั้น
จังหวัดชลบุรีมีเป็น10 พรรคต่อเขต
ผมจะถามต่อว่าใน10คนเนี่ยในจากรอบที่แล้วมีที่แบบสายแข็งๆที่แบบลงพื้นที่แล้วเป็นตัว ของชัวร์เนี่ย กี่คนจาก10คนเนี่ยคือที่รอบที่แล้วเนี่ยผ่านศึกรอบที่แล้วมาแล้วก็น่าจะได้ชัยชนะต่อรอบนี้
คือถ้าพูดถึงเที่ยวที่แล้วเนี่ย ทั้งหมด8 นะครับแต่อยู่กับของเรา5 นะฮะอยู่กับของเรา5และเป็นอนาคตใหม่ 3นะครับซึ่งผมก็มองว่าในส่วนของ
ฮะ อ่า โอเค
ทีมเราเนี่ย จะได้ หรือจะไม่ได้คือจะได้หรือตกแล้วก็ทำงานการเมืองต่อ
อ่า
นะครับเป็นปกติของทีมเราอยู่แล้ว
อ๋อแต่ว่าโอเคงั้นรอบนี้ก็คือเยอะกว่าเดิม
ก็เป็น 10แล้วก็ใน5
อ่า
เขตคราวที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มาเพื่อไทยกับเราทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ
ถ้าคุณสนธยามั่นใจว่า10คนที่คุณ ส่งลงรอบนี้ คือสายแข็งเปล่า
ก็เราถือว่าเราคัดตัวมาดีที่สุดแล้ว
อืมฮึ
นะอย่างคราวทุกครั้งเนี่ยเราจะเป็น ในทีมเราเนี่ยเราจะคัด นะครับเราจะมีการคัดเลือก นะฮะไม่ได้คัดจากผมคนเดียวนะฮะ
อืมอืม
เราจะคัดเลือกมาจากในส่วนของทีมงานทั้งจังหวัดของเรา
อืม
นะครับแกนนำทั้งจังหวัดของเราว่าในแต่ละเขต นะครับน่าจะเป็นใคร
อืมอืม
นะครับที่มีศักยภาพแล้วก็มีความสามารถ ที่เราจะส่ง ลงเป็นผู้สมัคร
ก็เป็นคนที่โตในพื้นที่มาทำงานในพื้นที่มานานแล้วทั้งนั้น
ใช่ครับก็จะมีหลายอย่างอย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งก็จะต้องมีต้นทุนทางการเมืองของตัวเอง
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะต้องมีในส่วนของเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็อย่างที่บอกว่าโตมาในพื้นที่
ฮะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นในของเราเนี่ยทั้ง10 เขตเนี่ย
อืม
ก็ในเรื่องของคุณสมบัติก็จะเป็นแบบนั้น
อืมแต่ ทำไมคนมองว่ารอบนี้มันเป็นการแข่งระหว่าง คุณสนธยากับ รวมไทยสร้างชาติคือมันเป็นเพราะเขามีคุณสุชาติชมกลิ่น แค่นั้นใช่ไหมผมรู้สึกว่า issue ก็คือว่ามันเหมือนกับว่าคนเนี่ยต้องการเห็นศึกเนี้ย แล้วมันจะได้จบว่าตกลงแล้วเนี่ยใครคือเจ้าของพื้นที่ที่แท้จริง มันคือบ้านใหญ่เช่นเคยเหมือนเดิมนะ คุณสนธยาหรือมันเป็นสุชาติชมกลิ่นซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ซึ่งมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ ใช่ไหมคือผมคนเห็นว่านี่เป็นหนึ่งใน highlight storyline ของ
คื อใช่ถ้าที่คุณปลื้มบอกมันจะเป็นอย่างนั้น
เออ
ก็คือมันเป็นเหมือนกับเรื่องราว story
เป็น story
ซึ่งเหมือนกับว่าพอขึ้นสังเวียนก็ จับขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้
อ่า
เป็นคู่เอกของในแต่ละเวที
ในแต่ละเวทีเขาเวทีชลบุรีนี่คือคู่เอก
นะครับ เขาก็เราก็เห็นอยู่เป็นแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเรื่องปกติทางการเมืองนะฮะถ้าเราขึ้นมานะครับในแต่ละคนในแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีในเรื่องของการจับฝั่งจับคู่ในเรื่องของการแข่งขัน
อ่า อืมอืม อืมอืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายคือประชาชนนะฮะต้องเป็นคนตัดสินว่า จะเลือกใครเข้าไปทำหน้าที่ทีมไหนเข้าไปทำหน้าที่
อืม อ่า
นะครับโดยมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายตัวบุคคลผลงานแล้วก็คุณสมบัติของ
ฮะ อืม
ทีมของหัวหน้าทีมอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อืมอืม
ซึ่งก็มองว่าตรงนั้นมันเป็นจุดที่สำคัญ
ซึ่งตอนนี้คุณสุริยันมองว่าเพื่อไทยเนี่ยมีครบรอบนี้เพื่อไทยมีครบคือพร้อมทำงานเต็มที่
ก็เราพร้อมทำงานเต็มที่
เฮ้ยผมถามจริงฮะผมถามแบบ innocent เลยนะ ไอ้ความเวลาคนชอบใช้คำว่าบ้านใหญ่เนี่ยนะอย่างเช่นเวลาเขานั่งวิเคราะห์เนี่ย สนธยาคุณปลื้มเนี่ยบ้านใหญ่ชลบุรี สุชาติชมกลิ่นเนี่ยเหมือนเป็นคนเดียวซึ่ง เติบโตขึ้นมาเนี่ย ค่อยๆโตขึ้นมาแต่ว่าก็ยังเป็น one man อยู่อะ ความเป็นบ้านใหญ่ มันคืออะไรฮะคือหมายความว่าคุณมันต้องยังไงผมต้องเป็นมาเฟียเหรอหรือผมต้องมีงบในการดูแลท้องถิ่น
ก็
<laughs> มันอะไรที่ทำให้มัน อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
คือผมมองนะเอาเราอยู่ในบ้านที่เขาเรียกกันบ้านใหญ่ด้วยนะ
อ่า มันต้อง
คื
คุณต้องมีอะไร <laughs> คือ
อบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่เปิดอยู่ตลอด เป็นบ้านที่เปิดอย่างที่ผมจะพูดอยู่ตลอดพอเช้าปุ๊บนี่นะ
ฮะ
บ้านเราเปิดละ
ตัวบ้านเนี่ยเปิด
เปิดและพร้อมที่จะรับคนที่จะเข้ามา
อ่า ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการเข้ามา อย่างแรกเลยคือมาพบปะกันธรรมดา
อ่าฮะ
สองมาขอความช่วยเหลือหรือว่าจะมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณพ่อเขาทำมา
โอเคโอเค
นะครับเป็นการปูพื้นฐานตรงนี้มาแล้วก็เป็นการให้โอกาส นะฮะเป็นบ้านที่ให้โอกาสกับคนที่ใครอยากจะมาทำงานทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นในระดับท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นก็คือนายกทั้งหลายแล้วก็มาเป็นในระดับประเทศ
อืม อืมอืม
นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่พอเมื่อก่อนเนี่ยพอเขาเริ่มทำงานการเมืองหรือว่าเริ่มเป็นที่ยอมรับ
ครับ
นะฮะประมาณสัก 50-60 ปีมาแล้วนะครับเพราะว่าพ่อเขาเริ่มตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้าน็เป็นอะไรขึ้นมา
ครับครับ ก ใช้เวลาสร้างตรงนี้นานเหมือนกัน
นานนานมากกว่านะกว่าจะได้เป็นตรงนี้แล้วไม่ใช่ว่ากำนันป้อมาบอกว่า
ฮะ
ให้เรียก
อืมอืม
โอ้ว่าบ้านใหญ่นะไม่ใช่
ไม่
นะครับก็คือทุกคนเนี่ยเขาก็จะเรียกเองกันเองว่า บ้านใหญ่
อ่า
นะครับบ้านพ่อแล้วก็เป็นบ้านที่ให้โอกาสกับคน
แต่ ทุกวันนี้ เวล
ที่จะเข้ามาซึ่งทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือแม้แต่ที่กำลังสถาปนาบ้านใหม่เนี่ย
อ่าอ่า
ก็คือหนึ่งในคนที่ เราได้ให้โอกาส
อ่า
นะครับตั้งแต่ยุคนั้นมา
ทุกวันนี้อย่างบ้านคุณสนธยาที่นั่นเนี่ยยังเป็นบ้านซึ่งให้โอกาสในการสร้างบุคลากรหรือดูแลแก้ปัญหาในพื้นที่ให้กับประชาชนยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ยัง ทำอยู่ปกติ นะครับแต่ว่าเรามีการวางในการทำงานกระจายมากขึ้น
อ่า อืมอืม
ในชลบุรีเรามีทั้งหมด99องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืมฮึ
นะครับไม่นายกทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้ว
99โอเค
นะฮะแล้วก็กับในส่วนของทางทีมท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้เป็นลักษณะเหมือนตั้งแต่สมัยคุณพ่อทำ
อืมอืม
ตอนคุณพ่อทำเนี่ยเขาจะว่าอำเภอไหน นะฮะใครมีอะไรเนี่ยให้ไปคุยกับติดต่อคนนี้ได้ก่อน
โอเค
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรเหนือบ่าขวาแรงตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะ มาบอก
แต่เข้าถึงได้หมด
เข้าถึงได้หมดแล้วก็เราจะ
รู้จักกันหมดอ่า
ช่วยกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
อ่าอ่าซึ่งก็ยังประสานกันได้
นะครับ ประสานงานกันอยู่สมมติว่าคุณปลื้มเป็นนายก
อืมอืม
เนี่ยมาคุณปลื้มก็มีชาวบ้านมีปัญหาก็มาหาคุณปลื้มคุณปลื้มสามารถที่จะแก้ไขไปได้จบเลย
อืมอืม
นะมาแล้วก็ในการทำงานร่วมกันแต่อันไหนที่ เกินกว่าอำนาจก็คือจะขึ้นมาคุยกัน
อืมอืม
แล้วก็เป็นการช่วยกัน นะฮะแล้วที่เป็นการทำก็คือ คุณปลื้มก็จะบอกชาวบ้านมาเนี่ย ทำงานกับเรา
โอเค
นะฮะคือเป็นทีมกับเราอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ว่าทอทำเสร็จแล้วเฮ้ยผลงานผมนะ
อ่า อ่าอ่า
ครับไม่เกี่ยว
อ่าอ่า
นะฮะมีอะไรผมเข้าถึงทางวุ้นเข้าไปถึงอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นเครือข่ายของเราที่เราทำงานกันอยู่ลักษณะแบบนี้ก็จึงทำให้เห็นว่า
อ่า อ่าอ่า ครับ
เรามีเป็นแกน
อืมอืม
แล้วก็มีพื้นที่โดยรอบในการทำงานแล้วจะทำงานแบบนี้มาโดยตลอดไม่งั้นเราจะเอามือไม้ที่ไหนไปทำงานทั้ง11อำเภอที่ชลบุรี
อืมอืม ครับ ครับครับเพราะฉะนั้นไอการเก็บ
ครับ
network ในการประสานงานบุคลากรที่แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนตรงนี้
ครับ
คุณสุริยามองว่ามันเป็นเรื่องซึ่งจริงๆแล้วมัน work
มัน work แล้วฮะ
มัน work ใช่ไหมคือมันไม่ได้เป็นคล้ายๆยังไงบางคนไปมองว่ามันเป็นการเมืองเก่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันแค่เป็นวิธีการในการบริหารพื้นที่
มันเป็นเรื่องการบริหารจัดการ
อ่า
นะครับซึ่งอย่างที่ เราคุยกันตั้งแต่ต้นไงว่า ทุกอย่างเปลี่ยนไปคนเปลี่ยน ทรัพยากรเปลี่ยนสภาพบ้านเมืองเปลี่ยน นะครับแต่ในสิ่งที่เป็นปัญหาพื้นฐานของประชาชนเนี่ย นะครับ ยังอยู่
อืม
นะฮะในเรื่องของการในปัญหาในเรื่องของพื้นที่ส่วนตัว
อืม
นะฮะปรับทุกข์ผูกมิตรการที่จะได้มาการมาพูดคุยกันเนี่ย
อืม
ยังเป็นแบบสังคมไทยของเราอยู่
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่งั้นมันจะมีสภากาแฟมีร้านกาแฟมีที่ที่สำหรับให้คนไปนั่งกินข้าวกันอย่างในส่วนตัวของคุณปลื้มเราก็ยังมีกลุ่ม
ครับ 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 ใช่
หรือว่ามีในส่วนของการที่จะต้องไปคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
อันนี้มันยังเป็นอยู่
อืม
แต่เพียงแต่ว่าสภาพบ้านเมืองเปลี่ยนไปแต่ในรูปแบบต่างๆเหล่านี้ผมยังเชื่อว่าก็ยังคงมีอยู่
ครับ อืมอืม
นะครับและยิ่งชลบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีครบ นะฮะตั้งแต่ในเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งรวมไปถึงในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นะครับภาคเกษตรเราก็มี
อืม
นะฮะแล้วก็ในส่วนของประมงอันนี้ชัดเจนนะครับประมงเรามีเรือประมงตั้ง
อืม ฮะฮะ
3,000 กว่าลำ
อืมอืม
นะครับแต่ตอนช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วล่ะเพราะว่าเรามันมีปัญหาอยู่
ฮะฮะ ครับ
นะครับก็เนี่ยทุกอย่างพร้อมหมดอยู่ในนั้น
เรื่อง ประมงนิดหนึ่งคือเพื่อไทยเขาก็ชูนโยบายนี้เพราะว่าเขาจะแก้ในเรื่องซึ่งเป็นปัญหามาจากคำสั่งคสช. ที่อาจจะทำให้เรือประมงหลายรายเนี่ยต้องสูญเสียกิจการไป ในพื้นที่เนี่ย <coughs> ชาวประมงเรียกร้องอะไรบ้างในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องนโยบายเนี่ยเพราะว่าเข้าใจว่าตอนแรกเอามาตรฐาน EU มาแล้วมาบังคับ
ใช่
แล้วมันก็ไม่ง่าย
คือในชลบุรีนะส่วนใหญ่ไม่ใช่ประมงขนาดใหญ่
อือฮึ
จะเป็นประมงพื้นบ้านหรือว่าเป็นประมงชายฝั่ง
ฮะ
นะครับถึงมีเรือเล็กๆน้อยๆเรือย่อยๆถึงประมาณ 3,000 ลำนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยพอเอา IUU เข้ามาจับปุ๊บเนี่ยนะในเรื่องของขนาดของเรืออุปกรณ์เรื่องแรงงานเรื่องการรายงานอะไรต่างๆเพื่อที่จะต้องมีการทำเนี่ย มันทำให้ประมงพื้นบ้าน นะครับหรือว่าประมงขนาดเล็กเนี่ย
อืม
ติดปัญหาไปหมด
อืมอืม
นะครับก็อย่างที่คุณปลื้มคิดว่าตอนจะออกเนี่ยจะต้องมีรายงานนะออกไปกับใครกี่คนยังไงจับกลับเข้ามาแล้วจับปลาจะต้องมีการรายงานอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม ใช่ใช่วุ่นวาย วุ่นวาย มาตรฐานมันเพิ่มขึ้นมาเยอะ
ครับมันเพิ่มขึ้นมาทั้งที่ปกติเรือที่ออกไปเนี่ยแค่2คนออกได้แล้ว
ฮะ ใช่
นะฮะแล้วก็กลับมาปุ๊บก็สามารถเอาปลาสดๆขึ้นไปเข้าตลาดไปค้าขายได้แล้ว
ครับ
มันก็จึงทำให้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นเหมือน อุปสรรคซึ่งเขามองว่าถ้าเป็น IUU มันควรจะต้องเป็นประมงที่เป็นอุตสาหกรรม
อืมฮึอืมฮึ
ไม่ใช่เป็นประมงพื้นบ้านหรือว่าประมงชายฝั่งที่เขาทำมาหากินกันอยู่
งั้นพรรคเพื่อไทยก็ถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะนำเสนอแนวทางในการทำให้คนกลับมาประกอบอาชีพได้
ก็มีใช่ ใช่ก็มีนโยบายนี้เป็นนโยบายหลักอยู่แล้วด้วยครับ
ฮะ ฮะ ถามตอนท้ายนิดนึงเวลาอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย คุณสนธยาคิดแบบในแบบระยะยาวไหมเพราะว่าในอดีตมันเหมือนกับฝ่ายความมั่นคงถึงเวลาเขาหา ค่อยๆหาแนวทางในการกำจัดฝั่งเนี้ย ยุบไทยรักไทยยุบพลังประชาชน นะเพื่อไทยก็โดนรัฐประหารไปรอบหนึ่ง มันมีอะไรพิเศษแบบนั้นรออยู่ไหมคือตอนที่ย้ายมาเนี่ยคิดถึงเรื่องนี้ไหมฮะว่า มันไม่ได้ของชัวร์นะคือไอ้ชนะเลือกตั้งเนี่ย โอกาสสูงใช่ มันมีกลไกพิเศษหลังจากนี้หรือเปล่าคิดถึงเรื่องนั้นไหม
คือถ้าเรามองว่ามันจะกลับมาอยู่ในวงจรเดิมแบบนั้นอีกเนี่ยนะ ผมยังมองว่า
เพราะสงครามยังไม่จบไง
คือผมมองว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนนะความคิดของคนมันเปลี่ยน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยน นะครับมันอาจจะเกิดได้ทุกอย่างเนี่ยอะไรที่เราคาดไปถึงมันอาจจะคาดถึง
อืม
มันอาจจะเกิดขึ้น
อ่า
นะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าด้วยสถานการณ์ นะครับด้วยประสบการณ์
อืม
นะฮะแล้วก็ด้วยสภาพแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ย เกิดยาก
อ่า
แต่ผมไม่ได้ฟันธงว่าไม่เกิดแน่นอนนะผมว่าถ้า
<laughs> อ่า มันไม่ควรจะเกิดอ่ะ
คือมันไม่ควรจะมีแล้วนะครับเพราะว่าประเทศควรที่จะต้อง
<laughs> อ่า ครับครับครับ อ่า
ไปในอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาดูว่าคือทุกคนมีประสบการณ์หมดแล้ว
อืมอืมอืม
ทั้งคนที่เคยถูก
อืม
ทั้งคนที่เคยทำ
อืมอืม
ทั้งคนที่มีผลกระทบใช่ไหม อันนี้ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบที่ทุกคนมีประสบการณ์หมดแล้วเพราะฉะนั้นณวันนี้ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
ผมเชื่อว่ายากมาก
อ่า ฮะ
นะครับ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยถ้าคุณสุริยะมองไหมว่านี่เป็นหนึ่งในโดมิโนสำคัญ ที่สมมุติว่าเพื่อไทย คว้ายกจังหวัดเนี่ยนะฮะ ทั้งหมด10คนแล้วรวมไทยสร้างชาติเนี่ย เสี่ยเฮง ได้ ไม่ได้เลยเนี่ย มันเป็นการส่งบิ๊กตู่กลับบ้านเนี่ยมันเหมือนกับความรับผิดชอบตรงนี้ผมรู้สึก มันเหมือนเป็นโดมิโนชิ้นสำคัญนะเพราะนี่เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างเคลียร์เหมือนกันว่า ถ้าคุณสนธยาทำสำเร็จเนี่ย <laughs> มันแปลว่าที่เนี่ยรวมไทยสร้างชาติไม่ได้แล้วบิ๊กตู่กลับบ้าน มันเดิมพันมันสูงเหมือนกัน
คือถ้าเรามองว่าคือถ้าได้1ก็เท่ากับเสีย1 ถ้าได้10ก็เท่ากับเสีย10มันก็จะทำให้สมการตัวเลข
อืม
ของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย นะครับหลังการเลือกตั้งเนี่ยเปลี่ยนไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่อาจจะมองตรงนั้น
อืม
ได้
อืม
นะครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้ามันเป็นลักษณะนั้นเนี่ยคือมันเป็นเป้าหมายอยู่แล้วตอนนี้ของเราคือเป้าหมายคือ310
อืม โอเค
เห็นไหม310 10ในนั้นก็คือชลบุรีที่เราตั้งเป้าหมายไว้ด้วย
อ่าฮะ
นะครับซึ่งผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไรเนี่ยนะครับก็ต้อง ขึ้นอยู่กับประชาชนซึ่งเราจะต้องทำให้เต็มที่แต่ถ้าออกมาอย่างที่บอกครับว่าเนี่ยไปกลับ10เนี่ย
ครับ อืมอืม
บวก 10กับลบ10เนี่ยมันทำให้สถานการณ์การเมืองเปลี่ยนแน่นอน
อืม ก็การแข่งขันก็จะดุเดือดนะฮะก็ขอให้โชคดีนะฮะขอบพระคุณนะครับคุณสนธยา คุณปลื้มขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณครับคุณปลื้มครับสวัสดีครับ
ครับนั่นสุมหัวคิดวันนี้ครับพบกันใหม่วันพฤหัสบดีครับสวัสดีครับ